ขอบ่นนะคะ เกินไป ขอบ่นเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ วันนี้เราจะมาอัปเดตอากาศตอนเช้ากันนะครับ เวลาวันที่ ห้า กันยา ปี สองพันสี่สิบสอง เวลา หกโมงยี่สิบสี่นาทีห้าสิบสองวินะครับ ตอนเมื่อคืนนะครับ ประมาณเวลาตีสามตีสี่ก็น่าจะฝนตกออกมาอีกแล้วนะครับ ก็น่าจะทำให้พื้นถนนเปียกกันนะครับนะครับ ทำให้สภาพอากาศในตอนเช้านี้นะครับ ทำให้แดดไม่ค่อยมาเลยนะครับ ครึ้มแบบ มันเหมือนครึ้มเฉยๆเนาะทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็นะครับ เราก็จะมาติดตามสภาพอากาศกันเลยนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็นะครับ ปี สองพันสี่สิบสอง กันแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะข้ามเวลาไปนะครับ ไม่ได้ข้ามนะครับ แต่เขายังกำหนดว่าเป็นหนึ่งปีกับหนึ่งวันเหมือนเดิมนะครับ ยังคงกำหนดไว้ว่าเป็นหนึ่งปีหนึ่งวันเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ถ้าหากครบหนึ่งปีหนึ่งวันแล้วนะครับ ก็ภารกิจก็จะสำเร็จนะครับ ยังไงถ้าครบยังไงต้องให้ผ่านหนึ่งปีหนึ่งวันให้ได้ด้วยนะครับ นะครับ ดังนั้นจะต้องอัปเดตอีกทีก็คือวันที่ หก กันยายน ปี สองพันสี่สิบสาม นะครับ ถึงจะได้อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นที่กรุงเทพอยู่ที่ประมาณตีห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ใช่แล้วขึ้นประมาณตีห้าสิบเจ็ดนะครับ ทำให้คนที่ตื่นประมาณเช้าๆเนี่ย คนที่ตื่นประมาณตีห้าครึ่งก็สว่างแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาดูเรื่องน่ารู้กันนะครับ แม้ในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงภายในเดือนพฤศจิกาหรือทคนี้นะ เรายังคงต้องพูดถึงเรื่องของดัชนี ยู วี นะครับ ดัชนี ยู วี นะครับ เพราะแม้ในหน้าหนาวแม้จะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์อยู่ต่ำสุด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปลอดภัยจากรังสี ยู วี นะครับ เพราะว่าในกรุงเทพนะครับ จากข้อมูลเนี่ยระบุว่าอาจจะขึ้นไปได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้า ในเดือนทคนะครับ และในภาคเหนือก็อาจจะสูงสุดที่ภาคเหนืออาจจะต่ำสุดก็ประมาณ ยู วี อาจจะประมาณ หก นะครับ ภาคเหนือ ยู วี อาจจะประมาณ หก นะครับ ซึ่งยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงแต่ไม่ได้สูงมากเหมือนกรุงเทพนะ แต่กรุงเทพเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากนะครับ ดังนั้นเมื่อจะเอาเอาหมึกสูตรน้ำที่เขียนบนกระดาษสีน้ำมึกกระดาษแผ่น